เอาละครับผมสวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบเล่นเกมทุกคนกันด้วยนะครับและวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม League of Legends ร้อยแยกป่ากันอีกเหมือนเดิมนะฮะและวันนี้นะครับเราก็จะมาจัดอันดับแชมเปี้ยน mid lane ที่มาแรงแล้วก็คนนิยมเล่นกันนะครับใน patch ล่าสุดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าใน patch นี้นะครับจะมีแชมเปี้ยน mid lane ตัวไหนที่มาแรงแล้วก็คนที่นิยมเล่นกันบ้างนะครับโอเคจัดไปจุกรู มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับกับเซตนะครับเซตเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนที่ติด meta มาอย่างยาวนานแล้วนะครับแต่ว่าหลังๆมานี้นะครับ patch ล่าสุดมานี้นะครับตัวของเซตเนี่ยนะครับโดน nerf ไปนะครับโดน nerf 2 patch ซ้อนเลยนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับตัวของเซตเนี่ยนะครับยังถือว่าเป็นหนึ่งตัวนะที่นิยมเล่นกันนะครับแล้วก็ยังเดินเกมได้ดีอยู่นะครับในส่วนของ mid lane นะครับเนื่องด้วยตัวของเขาเนี่ยครับมี mobility ที่ค่อนข้างเยอะนะฮะสามารถจะเข้าออกได้ง่ายนะครับเข้าไปล้วงแล้วก็ warp กลับมานะฮะถ้าเราพูดถึง meta mid lane ในปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับ meta mid lane ส่วนมากเนี่ยจะเป็นแชมเปี้ยนที่มี skill ที่มันกินเลนได้ไกลนะฮะบอกได้เลยว่ายิ่งตัวไหนที่มันมี skill ที่มันกินเลนได้ไกลเนี่ยเข้าออกได้ง่ายเข้าไปล้วงเข้าในป้อมฝั่งตรงข้ามยังได้เลยเนี่ยมันจะเป็นตัวที่โกงมากนะครับถึงแม้ว่าจะโดน nerf ไปแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า skill ความไกลของเขาเนี่ยนะครับยังถือว่าได้เปรียบตัวอื่นอยู่นะสำหรับตัวของเซตนะฮะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยตัวของเซตเนี่ยนะครับถือว่าคนนิยมเล่นกันน้อยลงนะครับถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าตัวเขาโดน nerf มา2 patch ซ้อนไงนะครับแต่ถ้าพูดถึงโดยรวมแล้วนะครับตัวนี้มันยังเล่นได้ดีอยู่นะครับถึงแม้ว่าเขาจะโดน nerf ลงไปแล้วนะครับในเรื่องของ damage นะครับความสามารถของ skill นะครับแต่ว่าระยะของเขาเนี่ยยังไกลอยู่เหมือนเดิมยังกินเลนได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ยังเล่นได้อยู่แบบยาวๆเลยนะสำหรับตัวของเซต ตัวต่อมานะครับมาดูตัวของอาลีนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับกลับมาคนเนี่ยกลับมาเล่นเยอะขึ้นแล้วนะสำหรับตัวของอาลีนะครับอาลีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนที่ไม่ได้มีการปรับเลยนะครับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าอยู่ได้โคตรยาวเลยนะฮะนะครับตัวของอาลีเนี่ยเป็นหนึ่งตัวนะที่มี mobility ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ulti ของเขาเนี่ยนะครับสามารถใช้ได้หลายครั้งนะครับสามารถจะพุ่งเข้าไปนะครับหรือแม้กระทั่งพุ่งออกมาก็ได้นะครับสามารถจะเขาเรียกว่าล็อกแรกลู่ลี่นะครับผม <laughs> นะฮะไปได้หลายทางมากๆนะครับหลอกแชมเปี้ยนนะครับจุกเก่งนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ damage ก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับหลังๆมานี้นะครับตัวนี้นะครับคนนิยมเล่นกันมากนะครับก็เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้โดนปรับไงนะครับตัวที่มันติด meta ไปเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยมันก็โดนปรับมาแล้วทั้งนั้นนะครับคนก็เลยกลับมานิยมเล่นตัวของอาลีกันมากขึ้นนะครับใน patch ปัจจุบันนี้นะฮะบอกเลยถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มี mobility นะครับแล้วก็ CC ไม่หนาพอเนี่ยนะครับตัวเนี้ยมันจะได้เปรียบมากๆเลยนะฮะปล่อย skill 3แม่นๆหน่อยเนี่ยดูดเข้าป้อมเรานะฮะตบด้วย skill 1กับ skill 2นะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้น่ากลัวเหมือนกันนะครับ damage เนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยนะครับตั้งแต่เกมเปิดมาแล้วนะฮะยังไม่ได้มีการปรับเลยนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะฮะ ตัวต่อมานะครับตัวของอาคารินะครับอาคาริเนี่ยนะครับก็โดนปรับไปแล้วนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าอาคาริเนี่ยนะครับใน patch ปัจจุบันนี้นะฮะเรียกได้ว่าน่าจะติด meta ทั้ง top แล้วก็ทั้ง mid เลยนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ ตัวของอาคาริเนี่ยนะฮะบอกเลยว่าถ้าใครเล่นเป็นเล่นเก่งเล่นชำนาญเนี่ยตัวนี้มันจะโหดมากนะครับ skill ของเขาเนี่ยมันกดเลนได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะทั้ง mid lane นะครับแล้วก็ top lane เลยนะครับมันรมควันได้นะครับมันพรางตัวตัวเองได้นะครับจริงๆตัวนี้ก็โดนปรับมาแล้วนะฮะแต่เรื่องตัวของเขาเนี่ยนะครับมันมี skill ที่แบบกดเลนได้ดีอยู่นะครับมี skill รมควันนะครับเอาไว้ใช้ตอนที่เข้า teamfight ก็ได้นะครับออกซอนย่ามาเนี่ยนะครับแช่กลางวงยังได้เลยนะฮะในเรื่องของ damage เนี่ยนะครับตัวนี้ damage แม่งก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับโดย damage ของเขาเนี่ยนะครับมีแต่แบบ100บวกทั้งนั้นเลยนะฮะอย่างเช่นพวก skill 1เนี่ยนะครับ damage สูงสุด130หน่วยเนี่ยนะครับ skill 3นะครับ skill ulti ของเขาเนี่ยนะครับ damage สูงสุดอยู่ที่215หน่วยนะฮะ damage เนี่ยก็ถือว่ายังเยอะยังจัดเอาเรื่องอยู่นะครับถึงแม้จะโดนปรับไปแล้วก็ตามนะฮะยังได้อยู่นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะฮะ ต่อไปนะครับมาดูกับอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจแล้วก็มาแรงมากๆเหมือนกันนะครับจริงๆตัวนี้มันก็มาแรงอยู่แล้วแหละนะครับนั่นคือยาสุโอะนั่นเองนะครับยาสุโอะเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าใครเล่นไปเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนหนึ่งตัวที่โหดมากๆนะครับมี mobility ค่อนข้างเยอะนะครับ ulti เข้าไปล้วงเขา ในป้อมยังได้เลยนะครับยิ่งตัวเนี้ยนะครับมันโดนปรับมานะฮะมันโดนปรับมา patch ล่าสุดเลยนะมันโดน buff มานะครับยิ่งทำให้ตัวเนี้ยคนนิยมเล่นกันเยอะเข้าไปอีกนะครับ buff ไม่ใช่ buff ธรรมดานะครับเป็นการ buff ulti ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ damage ที่เพิ่มเข้ามาต้อง100หน่วยนะฮะแล้วก็จะมีการ buff ระยะเวลาแอนิเมชันของ ulti ของเขาเนี่ยให้มันสั้นลงนะครับบอกได้เลยว่า ulti ของเขาเนี่ยใน patch นี้มันแรงขึ้นกว่าเดิมนะฮะนี่ ก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่คนนิยมเล่น ตัวของยาสุโอะกันมากขึ้นใน patch ปัจจุบันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าทั้งมีโล่ป้องกันนะครับสร้างกำแพงป้องกันสามารถแทงได้นะฮะแทงเข้าบ้านเข้าไปเนี่ยจ้วงเดียวนะฮะบอกได้เลยว่าอยู่ยาวๆแน่นอนนะครับยิ่งช่วง late game เนี่ยนะครับกำแพงโล่ก็กว้างขึ้นนะครับ damage ก็แรงขึ้นนะครับจึงเป็นหนึ่งตัวนะที่โหดเหมือนกันนะฮะบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับต้นเกมดีๆหน่อยนะฮะท้ายเกมเนี่ยมันจะโหดมากๆนะครับอย่าเสีย kill เยอะก็พอนะฮะอย่าให้เขาเรียกว่าเป็นมะเร็งก็พอนะครับผม ตัวต่อมานะครับที่นิยมไม่แพ้กันนะครับนั่นคือตัวของแอนนี่นะครับฟังไม่ผิดนะฮะตัวของแอนนี่เนี่ย mid lane เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยนะครับมันใช้แก้ทางเคนเน่นได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับมันมี CC เยอะด้วยเหมือนกันนะครับเวลาเขาใช้ skill ครั้งที่4เนี่ยเขาจะมี stun ด้วยนะครับ 1.25 วินาทีนะฮะเท่ากันกับเคนเน่นเลยป่ะนะครับ CC เนี่ยหนาพอควรนะครับ สามารถที่จะใช้แก้ทางใช้ stun เคนเน่นได้ดีนะครับ บอกได้เลยว่าแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ แก้ทาง mid lane แก้ทางที่มันติด meta ในปัจจุบันนี้ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยนะฮะมันเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ไม่ได้มีการปรับนะฮะนะครับ CC หนาพอตัวนะครับ damage ก็หนาพอตัวเพราะว่ายังไม่ได้มีการปรับนะครับ ยิ่ง skill ทิ้งหมีเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะสร้างความเสียหายพื้นฐานได้มากสุดเนี่ย 400 หน่วยเลยนะ แบบโคตรเยอะนะฮะ เยอะมากๆนะครับ damage เนี่ยคือแบบ 200 บวกเท่านั้นเลยนะ แต่ละ skill ของเขาเนี่ยนะครับ CC ก็หนาพอตัวนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มี skill ที่แบบเคลื่อนที่หนีนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้ stun รัวๆนะครับ เรียกหมีมาตีแบบรัวๆเลยนะฮะนะครับผมจัดได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนหนึ่งตัวนะที่นิยมเล่นกันนะครับใน patch ปัจจุบันนี้เลยนะฮะในส่วนของ mid lane นะครับรองมาเนี่ยก็น่าจะเป็น support นะครับที่คนนิยมเล่นกันนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับกับคอกี้นั่นเองนะครับคอกี้เนี่ยนะครับตอนที่มันเปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยตอนที่มันอัปเดตเข้าเกมมาใหม่ๆเนี่ยนะครับมีแต่คนเรียกร้องให้มันโดน buff ขึ้นนะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างอ่อนมากๆนะครับตอนนี้ก็ได้มีการ buff ขึ้นมาแล้วนะสำหรับตัวของคอกี้เนี่ยมีการปรับไปใน patch ล่าสุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราโบนัส damage พื้นฐานนะครับ buff ลดเกราะศัตรูแล้วก็ต้านทานเวทนะครับ ulti เนี่ยนะครับมีการเพิ่ม damage นะครับเพิ่มอัตราส่วนโบนัสความเสียหายเนี่ยถูกปรับใหม่หมดนะฮะ ทำให้ตัวของคอกี้เนี่ยนะครับโหดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะ คนก็เลยนิยมเล่นกันมากกว่าแต่ก่อนมากๆนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะฮะ ตัวต่อมานะครับกับ Twisted Fate นะครับสำหรับ Twisted Fate เนี่ยนะครับเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวหน้าที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ไม่มีคนเล่นเลยนะบอกได้เลยนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับนานๆจะเห็นทีนะครับคนเล่นน้อยมากๆนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับมาใน patch ปัจจุบันนี้นะฮะตัวของ Twisted Fate เนี่ยนะครับเริ่มกลับมานิยมเล่นกันมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะ mid lane เนี่ยนะฮะก็เพราะว่าตัวของ Twisted Fate เนี่ยนะครับมันโดน buff มาไงมันโดนปรับไพ่มานะครับคือไพ่ blue card red card gold card ของเขาเนี่ยถูกปรับใหม่มาหมดเลยนะครับถูกปรับให้มันมีความสามารถมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บางไพ่เนี่ยนะครับยิ่งช่วง late game เนี่ยโคตรแรงเลยนะฮะทำให้ตัวนี้นะครับคนกลับมานิยมเล่นกันนะฮะและตอนนี้นะครับมันก็เรียกได้ว่าเหมือนจะติด top ของ mid lane แล้วนะผมว่านะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับเพราะว่าไพ่มันแรงมากๆนะฮะกับ ulti ที่โคตร warp ได้ไกลแสนไกลนะฮะ damage มันเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะฮะก็เลยนิยมเล่นกันมากๆนะครับไพ่ก็แรงมากๆนะครับก็เลยเป็นที่นิยมกันมากขึ้นในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับกับเคนเนนนั่นเองนะครับไม่ต้องสืบนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับเป็นแชมเปี้ยนยอดนิยมอีกตัวหนึ่งของเกมเลยก็ว่าได้นะฮะนะครับบอกได้ว่าตอนที่มันเปิดมาใหม่ๆเนี่ยนะครับเป็นตัวที่โกงมากนะครับ damage หนักหน่วง CC ก็หนักหน่วงนะฮะนะครับแบบ stun ได้ทั้งทีมนะครับผมฆ่าได้ทีเดียวเนี่ย4ตัว5ตัวก็ยังได้เลยนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆนะครับหลังจากที่ได้มีการ nerf แชมเปี้ยนตัวนี้ไปเนี่ยแบบหนักๆเลยนะ patch ล่าสุดป่ะหรือ patch ก่อนก่อนล่าสุดเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับก็ได้มีการ nerf สำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ไปนะฮะ damage เนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าในส่วนของการเลือกใช้เนี่ยนะครับยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะผมว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่นิยมกันมากๆนะครับถึงแม้ damage จะหายไปแล้วนะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะ stun ได้แบบยกทีมอยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่า CC เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะแบบ stun ได้หลายตัวเลยแหละนะครับสำหรับ ulti ของเขาเนี่ยบริเวณกว้างๆเนี่ยนะครับเป็นอีกตัวนะที่ชงจังหวะให้กับทีมได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็เลยติดเรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนที่ยอดนิยมเลยแหละนะครับ mid lane นะฮะ top lane ก็ได้นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวของ Aurelion Sol หรือว่ามังกรดวงดาวนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนที่มาแรงมากๆเหมือนกันนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ Aurelion Sol นะฮะนะครับเป็นแชมเปี้ยนไม่กี่ตัวที่สามารถไปเติมเลนให้กับเพื่อนเลนข้างๆได้ไวมากๆนะครับเพราะว่าเขามี skill บินไงนะฮะเขาสามารถที่จะบินไปเติมได้เลยนะครับแบบเขายืนอยู่เลนกลางเนี่ยนะครับเพื่อนกำลังบวกกันอยู่เลนบนเนี่ยแล้วก็บินไปเติมได้นะครับอยู่เลนล่างก็บินไปเติมได้นะบินไปแล้วกด skill ที่1ไปด้วยเนี่ยนะครับคือมันจะขยาย skill ที่1เนี่ยเวลามันบินไปถึงเนี่ยมันสามารถที่จะแบบสร้าง damage ด้วยแล้วก็ stun ได้ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นแชมเปี้ยนที่มีประโยชน์มากๆนะครับในการบินเข้าไปเติม damage เติมไฟให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นแชมเปี้ยนที่จริงๆมันก็โดนปรับมาแล้วนะรอบหนึ่งนะครับ patch ล่าสุดป่ะนะครับแต่ว่าเป็นการปรับที่แบบเล็กน้อยมากๆนะครับเล็กน้อยจริงๆอ่ะนะครับเรียกได้ว่า น่าจะ nerf ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ nerf ความเร็วอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละเกี่ยวกับตัวเขาอะนะครับแต่ว่ามันน้อยจริงๆนะฮะก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่นะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับแต่ยอมรับว่าใน patch ปัจจุบันนี้นะครับตัวของ Aurelion Sol เนี่ยคนหยิบมาเล่นกันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับบอกได้เลยว่าเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวที่ ในช่วงท้ายเกมเนี่ย damage ก็แรงเหมือนกันนะฮะบินไปเติมไฟก็ได้นะครับมีโอกาสที่จะพาทีมชนะได้ดีเลยทีเดียวนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะสำหรับคลิปจัดอันดับภายในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยกันเนาะถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมจัดอันดับอะไรก็สามารถจะคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการรวบรวมข้อมูลมาให้นะฮะโอเคครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนฝันดีครับผมสวัสดีครับ